อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็เย็นวันที่ สิบเอ็ด เนาะวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสักหน่อยครับ ในส่วนของข้างบนนี้เป็นทุเรียนเบญจพรรณครับ ผมจะมี มูซันคิงเนาะแถวแรกแล้วก็แถวที่สองก็จะเป็นโอชีครับหนามดำแล้วก็แถวที่สามจะเป็น โอชีพ่วงด้วยพวงมณี ก็มาอัปเดตกันสักหน่อยครับ อายุหลังการแกะแผลเสียบข้างก็หนึ่งปีหนึ่งเดือนกับ ยี่สิบวันครับ ก็ได้ขนาดนี้แล้วเนาะ หญ้าเขียวๆนี่คือวงน้ำครับ วงน้ำที่ผมให้เนาะจากหัวสปริงเกอร์ที่ผมให้มาเป็นหัวงูเห่าครับเป็นหัวพ่นนะครับ ก็รัศมีมันก็กว้างพอสมควรอยู่ครับ ในส่วนของโคนต้นซึ่งผมตัดหญ้าไม่ถึง เนื่องจากมันอาจจะโดนต้นทุเรียนพื้นบ้านกับต้นหลักของเราเนาะผมก็เลยทำการฉีดยาฆ่าหญ้าครับตอนนี้มันก็เหลืองแล้วเนาะ เพราะว่าการตัดหญ้าไม่ถึง บวกกับถ้าเราใช้กรรไกรตัดเนาะ มันจะเป็นตอแล้วก็มันจะยิ่งแข็งครับ ผมก็เลยทำการฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะ ในส่วนของหัวสปริงเกอร์ด้วย ไปเดินดูเลยครับเพื่อนๆ พูดถึงการเจริญเติบโตของมันก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับสูงก็ประมาณสองเมตรครึ่งเนาะ สองเมตรครึ่งเยื้องไปทางสามเมตรครับ โคนของมัน การเสียบที่ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะจากพื้นดินก็ประมาณสักหนึ่งฟุต หนึ่งฟุตแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนสายพันธุ์นะเป็นกิ่ง หนามดำ ต้นนี้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ผมใช้กิ่งข้างครับก็ไม่ได้ใช้กิ่งกระโดงเนาะเพียงแต่ว่าการหมุนของมันจะเร็ว เห็นไหมเพื่อนๆมันก็จะเป็นกิ่งแข็งซะส่วนใหญ่ครับ หนามดำกับมูซันคิงเนาะ ผมพามาดูแถวหนามดำเนาะ ต้นนี้ก็ เป็นกิ่งแพนครับกิ่งกิ่งข้างอยู่เพียงแต่ช่วงแรกมันหมุนเนาะหมุนเสร็จ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็กลายเป็นกิ่งแพนขึ้นไป กิ่งแพนขึ้นไป ยาฆ่าหญ้าก็เริ่มทำงานครับก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะผมฉีดไปประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วครับ มันก็ยังไม่เหี่ยวนะ จะเป็นกิ่งแข็งซะส่วนใหญ่ครับผมก็เลยต้องทำการตัดเรื่อยๆนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันเคยเป็นกิ่งแข็งกับกิ่งประธานขึ้นไป สองสามกิ่งครับซึ่งกิ่งนี้ผมน่าจะตัดทิ้งอีกทีหนึ่งนะ ให้มันมียอดประธานยอดเดียวครับ ก็มีทั้งหมด เก้า ต้นในส่วนของโอชี ในส่วนของโอชีมีอยู่ เก้า ต้นครับ ต้นนี้ก็ถือว่าต้นเล็กเนาะ เพราะว่ามัน เป็นการเสียบข้าง หลังครับ เนื่องจาก ขนาดของ ลำต้น ต้นทุเรียนพื้นบ้านมันเล็กครับ ก่อนหน้านี้เนาะ ก็เสียบหลังไม่นานครับ ประมาณ ไม่แน่ใจว่าจะถึงเดือนไหมครับ ซึ่งเสียบหลัง นะครับ การเสียบที่ต่ำ เนื่องจากต้นทุเรียนพื้นบ้านเราไม่ได้ขนาดครับ เราก็ต้องเสียบต่ำลงมาเนาะ กิ่งพี่เลี้ยงก็ยังมีความจำเป็นครับ ที่เราต้องเก็บไว้ ในช่วงแรกๆ หลังจากที่มันเจริญเติบโตได้ที่เนาะ เราก็ต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งเลยครับ ก็ลำต้นก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆ ส่วนพวงมณี มันมีอยู่สี่ต้นครับ โซนนี้มีอยู่สี่ต้น ก็ การเจริญโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พวงมณีเนาะ ผมว่ามันมันจะช้ากว่ามูซังคิง แล้วก็ หนามดำ เหมือนครับ พวงมณีมันจะช้าครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูโซนของมูซังคิงดีกว่าแถวแรกเนาะ จะเห็นได้ว่า หญ้าที่ ได้น้ำเนาะ มันก็จะเขียว ในส่วนของที่มันไม่โดนน้ำ ก็จะแห้งครับ เนื่องจากความร้อนเนาะ ฝนไม่ลงเลยครับ ฝนไม่ลงเลยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภา ไม่ใช่ปลายเดือนกุมภาครับ ปลายเดือนมกราเลยครับ ก็ทิ้งช่วงนานพอสมควร โซนนี้เป็นโซนมูซังคิง ผมว่าการเจริญเติบโตเนาะ มันก็ อาจจะช้ากว่า หนามดำสักหน่อยเนาะ แล้วก็กิ่งมันก็ พยายามแข่ง กับกิ่งประธาน ใบน้อยก็เนื่องจากลมครับ ลมมันตีเนาะ ลมมันตีจน ได้รับความเสียหายไปบางส่วนเลยครับ ในซีกฝั่งทางนี้เนาะ ฝั่งทางนี้ ลมมันมาจากทางนี้ เห็นไหมเพื่อน ลมมันตีจนใบมันหายไปพอสมควรครับ โอเคครับ คลิปนี้ ก็ มาอัปเดตครับ ในส่วนของ ทุเรียนเบญจพรรณ ในส่วนของพื้นที่ ประมาณหนึ่งไร่ครับ ปลูกประมาณ ยี่สิบสอง ต้นเนาะ ยี่สิบสอง ต้น การเจริญเติบโตก็ถือว่า เป็นไปได้ด้วยดีครับ มีบางจังหวะที่ พวกเพี้ยพวกแมลงลงทำลายเนาะ ก็ค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปทีละขั้นตอนครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ